สวัสดีค่ะนี่ค่ะเราได้ปุ๋ยเอ่ออินทรีย์นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ พี่เบิ้มค่ะนี่ค่ะ ปุ๋ยพี่เบิ้มเป็นปุ๋ยที่ผลิตจากธรรมชาติทั้งหมดปลอดจาก สารเคมีนะคะ เรากำลังจะไปใส่ ต้นข้าวของเรา ว่า ก่อนเอ่อก่อนใส่หลังใส่จะเป็นเช่นใดเพราะว่าอันนี้เป็นเอ่อ ปุ๋ยที่ผลิตจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ทำจากเอ่อเรียกอะไรนะ ควันไฟอะค่ะก็คือ เดี๋ยวสรรพคุณแบบไหนยังไงเดี๋ยวจะ เอ่อให้ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นเจ้าของมา มาเอ่อทำให้นะคะมาอธิบายทีหลังนะคะตอนนี้กำลังจะให้ดูว่าเนี่ยค่ะข้าวของเราเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ ให้ชมก่อนก่อนใส่หลังใส่นะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวของเรา ก็คือ ดินอาจจะมีเชื้อรา มีเอ่อ ขาดจุลินทรีย์อะค่ะขาด เอ่อเขาเรียกอะไรอะ คือ แร่ธาตุของเขามันหมดอะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะข้าวมันเหลืองหมดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวให้ชม ก่อนใส่หลังใส่นะคะ แล้วก็จะมี ช่วงนี้เห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็เหลืองไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะตรงนี้เดี๋ยวพาชมตรงนี้เห็นไหมคะ เหลืองอลามเลยเนี่ย เนี่ยค่ะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ให้ชมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรา จะรดเขาแล้วดูซิว่าเขาจะงามสักแค่ไหนเนี่ยค่ะ เหลืองมากๆเลย โอเคค่ะ ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ รักค่ะ อุดมสมบูรณ์จริงๆดูสิคะนี่ อึ่งอ่างค่ะสองตัวค่ะดู ไม่ไปไหน ถ้าเอาหญ้ากองไว้เขาก็เลยมานอนใต้หญ้าพอดียกหญ้าออกเขาก็เลยเนี่ยค่ะ เขากำลังจะขุดเห็นไหมคะเขาจะขุดเห็นไหมคะขาของเขา เขาจะขุดเพื่อที่จะมุดเข้าไปในดิน เนี่ยค่ะ โอ้น้องเอลดูอึ่งอ่างลูกอึ่งอ่างกรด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 เห็นไหมคะ ขาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนเสียมค่ะคมมาก เนี่ยค่ะเขาขุดเห็นไหมคะ กระดึบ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 เนี่ยค่ะ เทคนิคขาหลังเขาเนี่ย เขาจะค่อยๆตะกุยดินลงไปลงไปแล้วเขาก็จะเข้าไปนอนอยู่ใต้ดิน เฮ้ยตัวนี้ไปนู่นแล้ว นี่ค่ะ โอเค ไปอยู่ตรงนู้นลูกไปขุดตรงนู้นไป ไปขุดตรงนู้นนู่นนู่นเออตรงนั้นน่ะนั่นแหละ ไปไปอยู่ตรงนู้นตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้มันแข็ง อ้าวไปขุดอยู่ตรงนั้นแหละ ขุดลงไปเลยอยู่ตรงนั้นแหละโอเคสองตัว โอเค เอวเอวเห็นไหมลูกอึ่งอ่างกรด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 ลงไปลูกไปอยู่ใต้ดินนั่นแหละ โอเค โอเคเดี๋ยวเอาดินกบให้ เขาจะอยู่ใต้ดินอึ่งอ่างเนี่ยค่ะนั่นน่ะ ลงไปแล้วเห็นไหมคะ นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว นั่นแหละมุดแล้ว อ่ะมุดมุดเข้าไปมุดเข้าไป สองตัวนะอีกตัวหนึ่งไปแล้วค่ะโอเคมุดมุด นั่นแหละหายไปแล้วว้าวสุดยอดขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่สิบหกนะคะ เดือนกรกฎาคมสองห้าหกหกค่ะ นี่ค่ะจะพาชม พริกของเราเห็นไหมคะที่กำลังเหลืองๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้ไปเราจะดูแลด้วย การใส่ ใส่ปุ๋ย ควันไฟ เออเขาเรียกไม่ใช่ปุ๋ยค่ะฮอร์โมนค่ะที่ ช่วยเกี่ยวกับแมลงไล่แมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นเหลืองๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะรอดูนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ของพี่เบิ้มเนี่ย จะช่วยเขาได้แค่ไหนเนี่ยค่ะจะเหลืองๆแบบนี้ค่ะ เหลืองหมดเลยค่ะ แล้วก็ต้นกล้วยของเรานี่ค่ะ เราจะดูแลด้วย ผลิตภัณฑ์ของพี่เบิ้มนะคะเพราะของเรามีเชื้อราค่ะ ดินของเราไม่ เอ่อคือแร่ธาตุอาจจะไม่ครบ เพราะเราไม่มี ตัวช่วยที่ที่สามารถฟื้นฟูเขาได้อะค่ะ นี่นะคะ กล้วยของเราก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย เป็นใบเหลืองๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ พาชม เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นแบบนี้เยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะก็ เราก็จะลองดูว่า ผลิตภัณฑ์ของพี่เบิ้มเนี่ยจะช่วยเราได้ แค่ไหน พอดีท่าน ผู้เชี่ยวชาญท่านเอ่อ ผลิต เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีมากๆค่ะ นี่ค่ะจะพาชม เนี่ยค่ะกล้วยของเราก็จะจะไม่งามแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะจะเหลืองๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะจะประมาณนี้นะคะพาชมก่อนนะคะ หลังจากที่เราพาชมแล้วเราจะ เอาพี่เบิ้มมาบำรุงให้เขา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยต้นเขาจะแกนแกนจะเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ เรามีพืชผักเกษตรเนาะเราก็อยากให้เขางาม นี่ค่ะ โอเคเนี่ยประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราก็ช่วยเหลือเขา เห็นไหมคะจะออกเหลืองๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ มะพร้าวของเราก็จะ จะมีด้วงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่รู้เหตุผลเราก็ใส่ ฟางลงไปในนี้แต่ท่านบอกว่าให้เอาออก เพราะพวกด้วงพวกหนอนพวกแมลงพวกเพลี้ยมันจะไปทำ มันไปวางไข่ แล้วไข่ก็จะขึ้นต้นมะพร้าวเราอ๋อเราก็ไม่ทราบนี่ค่ะหลังจากเมื่อเช้านี้ให้ เอ่อ ฮอร์โมนผลิตภัณฑ์ของพี่เบิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ คุณสามีก็ตัดหญ้าค่ะตรงนี้ เดี๋ยวจะพาชมต่อเนื่องนะคะ นี่ค่ะเราตัดหญ้าช่วยเหลือตรง ช่วงประตูเราตรงนี้ค่ะ ช่วงที่เราจะเดินเข้าบันไดขึ้นกระท่อมเนี่ยค่ะ คุณสามีสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคนครับ
Bonjour mon amour.
บองชูครับ What are you doing?
ทำความสะอาด สวนของเราครับ
อ๋อ
เพื่อคุณเพื่อเรา
อ่าฮะ
ครับ
ทำความสะอาดทำอะไรคะ
ตัดหญ้าครับ
อ๋อตัดหญ้า
ครับอันนี้
อ๋อแอนอากาศ
อากาศเย็น ตอนเช้าอากาศเย็น
อืม
สิบโมงครึ่งโอ้ยร้อนมากมาก
<laughs> ตอนนี้ร้อนค่ะ
หยุดทำงานอาบน้ำเลย
<laughs> เดี๋ยวเราก็หยุดทำงานแล้วค่ะจะอาบน้ำแล้วให้เสร็จตรงนี้ก็หยุด ใช่ไหมคะเสร็จตรงนี้แล้วหยุดเลย
ครับ
โอเคโอเค enjoy ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณภรรยาจะให้ชมนี่ค่ะ เราก็ โอ้โหวันนี้ทำเยอะมากค่ะ ช่วยเหลือรอบขอบกระท่อมเราด้วยค่ะ ก็เมื่อเช้าก็ใส่ ฮอร์โมน ของคุณเบิ้มเอ่อของพี่เบิ้มเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ รอดูผลนะคะนี่ค่ะข้าวของเราที่เหลืองอารามอยู่เนี่ยดูซิจะงามสักแค่ไหนหลังจากเราให้เสร็จแล้ว นี่ค่ะคุณพี่เบิ้มอยู่นี่ค่ะอยู่คู่กับ อยู่คู่กับฮอร์โมนไข่เลยค่ะ นี่ค่ะท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะที่บ้านสวนทรงรักค่ะ รับรองได้ว่าของดีแน่นอนค่ะ เป็นพืชที่เออเป็น เอ่อผลิตภัณฑ์ที่ไม่ทำลาย ธรรมชาติค่ะจะช่วยเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมดเลย นี่ค่ะตรงนี้เราก็ รดรดพี่เบิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ จะให้ชมก่อนว่ามะเขือ เนี่ยค่ะเขาไม่ค่อยออกดอก เพราะว่าเขามีแมลงกิน ใบเขาเนี่ยค่ะใบเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะจะกินหมดเลยแมลงเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะรอดูซิว่าจะออกดอกออกผลสักแค่ไหน หลังจากที่เราให้เสร็จ เนี่ยค่ะ ใบจะเหลืองแบบนี้ค่ะแล้วก็เพี้ย นี่ค่ะ เพี้ยเยอะมากค่ะก็ เราไม่มียาเนาะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ คือทุกอย่างเลยนี่ค่ะเพี้ยเห็นไหมคะเพี้ย อันนี้เขาเรียกเพี้ยอะไรไม่ทราบค่ะมันจะออกดำๆน้ำตาลน้ำตาล นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ เยอะมากมายค่ะเดี๋ยวรอดูว่า เนี่ยค่ะแมลงเนี่ยเนี่ยแมลงเต่าทองเนี่ยเขาจะมากิน ใบค่ะใบของเราก็จะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูหลังจากที่เราให้ ฮอร์โมนของพี่เบิ้มไปแล้วเนี่ย เออเขาจะหนีไหมเพราะว่า ถ้าดีแค่ไหนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองนะคะลองดูว่า เออดีแล้วก็สั่งได้เลยค่ะดีมากๆค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมค่ะข้าวเราก็ เหลืองไปหมดเลยเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะโอเค เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ